สืบชะตาหลวง นะครับสิ่งที่ไม่ดีก็จะ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตา สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสเตอัตตจตาริสสหัสสเก
วิปติปฏิภาหายสัมมาสัมปติสิทธิยา สมมยาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิ
นะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสิลาทิติกันตสันโตสยังสันตินิโยสักโกจัสสวะคาตธรรมราชนะสัมมาสัมพุทเทนะกิตตนังนาเมนะวิสุตังสุตังสัพเพหิยติภิอนุตตรังอภิสัมโพธิสัมพุทธิตวตถาคโตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสินะหันตวะเปอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต
สมิงโส จักกวาเลสุเทวตายังมุนิวรวัจนังปุชยามิ อิมินาสการเรนะภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวะ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้โปรดพนมมือบูชาพระรัตนตรัยนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อพระครูพุทธบทนิมนต์หลวงพ่อพระครูพุทธบทบริวารเจ้าคณะอำเภอคิชกูฏเจ้าวาดวัดพลวงได้
เครื่องครัวต่างๆนะครับ นะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ จะ
ที่ จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราภรณ์เจ้าคณะภาคสิบสามวัดเทพราชกุญชรวรวิหารประธานพิธี
โยกยาโนธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆ สัจจะจตุวิสัติสหัสสะ